ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อเช้าได้มีการแนะนำให้ลงทุน BTS ต่อนะคะ และ BTS เมื่อเช้านี้เปิดที่ระดับ
ครับ
8 บาท ตอนนี้ยืนวิ่งมาที่ประมาณ 8 บาท 20 8 บาท 25 สตางค์บวกมา 25 สตางค์แล้ว มีคำแนะนำอะไรกับนักลงทุนที่ยังไม่มีหุ้น
ครับ
BTS เลยค่ะ
ถ้ายังไม่มีก็ให้ซื้อครับ แล้วก็ให้ซื้อแถวนี้ก็ได้นะครับ หรือซื้อวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ราคาคงไม่ได้ต่างกันมากนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะด้วย
สั้นๆได้ใจความ ครับซื้อครับซื้อเพิ่ม
เหตุผลแบบไหนอย่างไรที่จะต้องซื้อในบริเวณนี้ค่ะ
ก็ อย่างแรกเลยเนี่ยคงจะเป็นในเรื่องของตัวทั้งปันผลพิเศษนะครับ ทั้งกำไรนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวปันผลจาก infra fund อะไรพวกนี้ แต่ว่ามันอาจจะมีcatalyst ช่วงหนึ่งเนี่ยในช่วงเร็วๆเนี่ยนะครับ อาจจะมากกว่าที่ทุกคนมองกันก็คงจะเป็นในเรื่องของตัว มีโอกาสติด MSCI สูง
ค่ะ
นะครับ รอบนี้นะครับซึ่ง
ติดดัชนีหุ้นลงทุนโลกนะคะดัชนีโลก
ใช่ครับ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับ ที่จะกลับเข้าไปที่จะติดเป็นครั้งแรก นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากตัวของ
อ๋อ
volume ซื้อขายแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็
ค่ะ
ในส่วนของตัวราคาหุ้น Market Cap ก็ใหญ่ขึ้นมากนะครับ มากเลยทีเดียว นะครับ มากกว่าบางตัวใน MSCI เลยด้วยซ้ำในช่วงนี้ ก็มีโอกาสติดนะครับ ในตัวของดัชนีตัวนี้ผมก็เลยคิดว่า นอกเหนือไปจากตัวของพื้นฐานเองทั้งปันผลนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นจาก การปลดล็อก Infra Fund นะครับ ในเรื่องของตัวกำไรที่ดีขึ้น ก็คงจะมีในเรื่องของตัว โอกาสที่จะติดตัวของ MSCI Thailand ในรอบนี้ครับ
อ๋อค่ะมีหน้าทำให้
ซึ่งน่าจะประกาศอาทิตย์หน้านี่แหละครับ
มีหน้าหุ้นตัวนี้เลยวิ่งขึ้นมาโดยตลอดในช่วงนี้นะคะ BTS นะคะ
ครับ ครับ อาจจะเป็นการคาดการณ์ของตลาดส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ตลาดมันมีความผันผวนสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า BTS เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ สามารถที่จะ เขาเรียกว่ายืนหยัดได้ในภาวะตลาดที่มีความผันผวนนะครับ ผมว่ามันก็จะเป็นช่องทางที่ดีในการเอาเงินมาพักของคนที่ไม่ต้องการรับความเสี่ยงกับตลาดที่ผันผวนแบบนี้นะครับ
อืมค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้ามาเรื่อยๆสำหรับหุ้นราคาหุ้นนะคะ
ครับใช่
อืมค่ะวันนี้ขึ้นมาประมาณ 3% นะคะใช่ไหมคะตอนนี้ 3-4%
ครับครับ โดยประมาณ ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าเหมาะสมขึ้นวันละ 3-4% โอ้โหเยอะเลยนะอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ค่ะ
ครับ ครับก็น่าจะยังขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าถ้ามองแล้วเนี่ย สมมุติเราไปซื้อหุ้นใหญ่ๆสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างปตทนี่ขึ้นวัน นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ <coughs> ขาดทุนไปด้วยซ้ำบางทีซื้อไปเสร็จแล้วติดดอย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวที่มันแบบ เป็น pattern หุ้นที่เล่นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะครับในตัวของ
ค่ะ
BTS เนี่ยผมคิดว่าก็ safe พอที่จะเข้าซื้อได้นะราคาแถวๆนี้นะครับ
ค่ะ แล้วมี BTS อีกตัวหนึ่งคือ Warrant 2 หุ้นตัว Warrant นี้มีความน่าสนใจแตกต่างกับตัวแม่ขนาดไหนเพราะว่าตัว Warrant ตอนนี้61สตางค์ตัวแม่อยู่ที่8บาท
คงไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับ เพราะว่าถ้าแม่ขึ้น warrant ก็ขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็คนที่ต้องการที่จะเก็งกำไรเนี่ยก็อาจจะเพิ่ม gearing นะครับในการลงทุนในตัวของหุ้น warrant ด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะตัว Warrant 61ตังค์ห่างจากราคาแม่เยอะไหมคะ
ก็ถ้ามองกันตรงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าน่าจะยังมีในเรื่องของตัว upside นะครับอยู่นะครับสำหรับตัวของหุ้นลูก
ค่ะ
ในเชิงของตัวการประเมินมูลค่าเนี่ยนะครับก็ถ้ามองจากราคาปัจจุบันของหุ้นแม่ที่ตรงนี้นะครับผมยังคิดว่าสำหรับราคาของหุ้นลูกเองก็น่าจะยังมี
ค่ะ
upside อยู่นะครับ
แม่8แต่ลูกยังไม่เต็มบาท
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยพอดีผมพยายามที่จะเปิดเครื่องไม้เครื่องมือในการ ดูมูลค่านะครับเหมาะสมของเขาอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเป็นไปได้รอแป๊บหนึ่งผมจะลองดูให้
ค่ะ ค่ะ
BTS เนี่ยนะครับราคาใช้สิทธิ์นะครับของตัว Warrant จะอยู่ที่ Exercise เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.16
โอ้ทำไม exercise ถูกจังเลยอะ
นะครับ BTS Warrant 2ครับ Exercise Ratio โทษที
ค่ะเมื่อไหร่คะ
Exercise Ratio เนี่ย1ต่อ1 1ต่อ
อืม
0.16 หุ้น Exercise Price อยู่ที่4บาท
อ๋อ
37 4.375 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นแม่เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก8บาทกว่า
ค่ะ
นะครับ warrant อยู่ที่58สตางค์ถ้าคิดสละตะเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับมันจะยังคงมีในเรื่องของตัว upside เนี่ยเมื่อเทียบกับราคาทางพื้นฐานอยู่นิดหน่อย นะครับค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
in line ในเรื่องของตัวราคาแต่ว่าในส่วนของตัว all in premium อาจจะติดลบอยู่นะครับประมาณสัก 2% 1% เศษ จริงๆแล้วก็คงเหลือ room ไม่เยอะนะครับในเชิงของตัวพื้นฐานในการประเมินเชิงวิเคราะห์ปริมาณนะครับแต่ผมก็คิดว่าถ้าตัวของหุ้นแม่ขึ้นไปหุ้นลูกก็ควรจะขึ้นตามด้วยเหมือนกัน
อ๋อ แม่ 10 บาท ถ้าแม่ไปที่10ลูกก็ต้องตาม
นะฮะ ก็ต้องตามแต่ว่าในเชิงของตัว valuation จากตัวของ
ค่ะ
Black-Scholes นะครับก็คิดว่าไม่ได้จะเหลือพรีเมียมเยอะมากละนะครับในตัวของราคา
ค่ะ
warrant
วันแล้วนี่ exercise เมื่อไหร่คะเปลี่ยนแปลงสิทธิ์เมื่อไหร่คะ ใช่
last exercise date เนี่ยอยู่ที่ 11 พฤศจิกายน 2013
อ๋อก็สิ้นปีนี้นะคะ
ครับเป็น BTS War 2นะครับปลายปี
ปลายปี BTS ว 2อ๋อค่ะค่ะนั่นก็เป็นตัว warrant ของ BTS นะคะ
เข้าใจละมิน่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงมาจากตัวของ time value ที่เหลือน้อยด้วยแหละครับ
อืม
มันทำให้ตัวของมูลค่าในทางทฤษฎี Black-Scholes แล้วเนี่ย BTS War 2มันเลยเหลือมูลค่าไม่เยอะนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
อืมอืมได้ได้ค่ะแต่ว่า
ก็
อ่า
ทีนี้จะมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่เมื่อเช้าพูดถึงก็คือตัวของสามารถ iMobile
ซิมล่ะคะ
แล้วก็ราคาลงมานะครับซึ่งก็ผิดไปจากที่คิดเอาไว้นะครับว่าราคาน่าจะยืนได้แล้วก็มีภาพของการไซด์เวย์เพื่อรอ
ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังไม่ต้องตกกระจายไปนะครับถ้ามองกันเนี่ยในเชิงของตัว
ค่ะ
pattern ทางเทคนิคแล้วแนวรับนะครับยังไม่หลุด2.30 บาทถ้าหลุด2.30 บาทนะครับแนะนำว่าควรจะมี stop loss เอาไว้ด้วยนะครับในตัวของสามารถ iMobile นะครับ
ค่ะอืม stop loss ที่เท่าไหร่นะคะ
2.3 ครับ
ตัวซิมนะคะรับที่สอง
ครับจริง แนวรับแล้วก็พร้อมกับ stop loss ด้วยครับ ถ้าหลุดต่ำกว่านั้นก็ที่ซื้อเอาไว้เนี่ยแนะนำในเรื่องของการ stop loss ออกมาก่อนนะครับ
2.30 เหรอคะ
ใช่ครับ
2.30 stop loss
2.30 ครับแต่ถ้ายืนได้เนี่ยผมมองในเชิงของตัวพื้นฐานเนี่ยนะครับประมาณ2.80
แต่เป้าหมายเท่าไหร่นะคะ ตัวเป้าหมายของ
บาท2.90 บาทนะครับว่า valuation น่าจะไปถึงครับในเชิงของตัวกำไรในปีนี้ที่น่าจะทำได้นะครับเติบโตประมาณสัก200%เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยคาดการณ์กำไรอยู่ที่ประมาณ160ล้านบาทนี่รวมไตรมาส 4ที่จะออกมามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับแต่ว่าในปี
อืม
2013 เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก480ล้านบาทถ้าคิดเป็นต่อหุ้นก็ประมาณ11สตางค์นะครับถ้า
ค่ะ
plug in PE เข้าไปเนี่ยนะครับประมาณสัก28 29เท่าก็ประมาณนั่นแหละครับ2บาท2บาท90ตัวนี้อิงกับ PE ของ JMart นะครับที่มันมีการขยับขึ้นไปของตัวราคาหุ้นนะครับ
อืม
อันนี้ก็ผมก็เผื่อเอาไว้แล้วกันในเชิงพื้นฐานเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
มีพื้นฐานดีทีเดียวนะครับแล้วก็ earning เนี่ยน่าจะ turn around ได้ดีทีเดียวแต่ว่าในเชิงของตัวเทคนิคแล้วเนี่ย pattern แบบนี้นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงอาจจะมีโอกาสซื้อได้ที่บริเวณแนวรับนะครับแล้วก็ให้ stop loss ไว้ที่2.30 บาทนะครับ
ค่ะค่ะก็มีตัว stop loss ทีนี้หุ้นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งมามากๆในวันนี้ต้องถามของคุณวิกฤตก็คือ UMI นะคะ
ครับครับ
ตัว UMI นี้มี story อะไรต่อจากนี้ถึงวิ่งกันมาสนั่นขนาดนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้เองเนี่ยนะครับในเชิงของตัวพื้นฐานเนี่ยชัดเจนว่ามันมี growth ที่ดีกว่าตัวของ DCC นะครับก็มีความเป็นไปได้ครับกับในเรื่องของการ
ค่ะ
switching ออกจากตัว DCC และตัวของ UMI นะครับเนื่องมาจากมีอัตราการเติบโตแล้วก็การ turnaround ของตัวกำไรที่ดีกว่าหลังจากที่มีการเข้าไปซื้อกิจการเข้ามาซึ่งวันนี้นะครับเพิ่งจะได้พบกับผู้บริหารไปเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะครับในการประชุมของทางหลักทรัพย์บัวหลวงทางผู้บริหารก็มาโรดโชว์ให้ข้อมูลให้นะครับ
ค่ะ ตกลงเป็นยังไงคะ
ก็มีทิศทางของตัวราคาที่ดีครับแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์จากในเรื่องของตัวกำไรที่ดีกว่าคาดนะครับรวมถึงในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างจะสูงกว่าที่ตลาดอาจจะมองกันเอาไว้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการวิ่งขึ้นมาแล้วก็เป็นการรับข่าวดีตรงนั้นไปถ้ามองกันเนี่ยในเชิงของตัว มูลค่าพื้นฐานเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่แค่ประมาณ 13.4 ที่ผมประเมินเอาไว้นะครับก็อาจจะเกินมูลค่าไปหน่อยนึงก็เอาเป็นว่าถ้าใครจะเก็งกำไรในเชิงของตัวเทคนิคก็สามารถที่จะทำได้นะครับแนวต้านก็อยู่ที่บริเวณประมาณสัก14บาทโดยประมาณนะครับแต่ถ้ามองกันในเชิงของ
ค่ะ
valuation แล้วผมว่ามันตึงไปนิดนึงอาจจะรอจังหวะของการอ่อนตัวลงมาแล้วค่อยซื้อก็น่าจะดีครับสำหรับหุ้นในตัวของ UMI เนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ลงทุนได้ยาวนะครับย่อตัวลงมาก็น่าเก็บเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะมีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่คุณวิกิตเคยตามมานะคะนั่นก็คือศรีราชาคอนสตรักชั่นวันนี้แตะสูงสุดในบริเวณประมาณ 48 บาท 25 สตางค์หุ้นตัวนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงและมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ ก็คงจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับที่ทางผู้บริหารเนี่ยนัดเข้าไปanalyst meeting กันนะครับก็อาจจะมีข้อมูลใหม่ในเรื่องของตัว backlog ของงานในปีนี้ปีหน้าก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการขึ้นมารอรับข่าวไปก่อนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ upside ที่ผมมองอยู่ที่48 บาทเป็นราคาเหมาะสมในทางพื้นฐานนะครับก็ถือว่าราคาแถวๆนี้ค่อนข้างที่จะ fully value อยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ย มีจัด analyst meeting แล้วมีข้อมูลใหม่ที่เป็นบวกมากกว่านี้ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการปรับประมาณการกำไรขึ้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันผมแนะนำในเชิงของการเก็งกำไรในตัวของศรีราชาว่านะครับเหมาะในเรื่องของการ trading ราคาตรงนี้นะครับสำหรับแนวรับก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า 45 บาทถ้าใครเพิ่งซื้อเข้าไปนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการมี เอาไว้ด้วยถ้าหลุด 45 บาทนะครับแต่ถ้ายืนได้เนี่ยนะครับแนวต้านที่มองก็อาจจะอยู่แถว fair value ที่ผมทำเอาไว้ที่ 48 บาทก่อนละกันน่าจะเหลือกรอบของการ trading ได้ครับเพื่อรอข่าวในอาทิตย์หน้าว่า meeting ออกมาแล้วเป็นบวกเป็นลบยังไงนะครับ
ก็คือจะมีการพบปะกับนักวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมีนะศรีราชานี่ขึ้นมาแค่อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเองนะคะที่ขึ้นทะลุมาจาก39บาทแล้ววิ่งมาตรงบริเวณ48บาท
ใช่ใช่ครับ
ขึ้น วันนี้เมื่อวานกับวันนี้นะคะขึ้นมาเต็มๆ8 บาทเห็น
แรงทีเดียว ใช่ครับแรงทีเดียวเลย ครับ
ค่ะค่ะก็มาแรงมากเลยนะคะ2วันเอง10บาทแล้วสำหรับศรีราชาคอนสตรักชั่นนะคะ
ครับ
หุ้นเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคุณ <laughs> วิกิต
ก็เดี๋ยวนี้หุ้นคือต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเวลาซื้อแล้วมันขึ้นแล้วเนี่ยถูกตัวแล้วก็โฮไปเลยครับและ profit run ไปนะครับแต่ถ้าผิดขึ้นมาก็ควรที่ต้องมี
อืม ใช่
stop loss เอาไว้บ้างก็ดีนะครับเพื่อที่จะได้มารอซื้อใหม่ที่ราคาที่ต่ำกว่าเดิม
ค่ะเยอะแยะเลยนะ
แต่ว่าตลาดตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นปลายขาขึ้นแล้วจริงๆนะครับก็ต้องเริ่มมีความระมัดระวัง trading หน่อยนึงนะครับ
ค่ะค่ะก็ใจเย็นแต่ว่าที่ผ่านมานี้สุทธิขายนี่ยังเป็นนักลงทุนในบ้านเป็นคนขายนะคะ
ก็ใช่ครับถูกครับฝรั่งยังคงเป็นคนซื้ออยู่นะครับ
ก็ลองดูนะคะทุกท่านค่ะก็อย่าอัดเต็มพอร์ตนะคะรอกันก่อนนะคะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ